Audio Jungle.
ก่อนนะ ว้าวไข่ทั้งนั้นเลย ลงทุนมาก
鋪喺個雪櫃度先，Peter。
ปูขนโชว์นะครับโชว์ก็คือชิคโชว์บ้านเรานั่นเองนะครับชิคโชว์ชิคโชว์ปูขนของเรา นี่เองนะจ๊ะ8 ตัวครับกินเราเฮงกินเราเฮง นี่ ว้าวแจงเขาแจง
ช่องนี้เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องยันกลับสู่สวงสวรรค์ ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ก่อนเปิดพาลูกพาหลานมานั่งชมแล้วอม ยาอมยาหอมยาดูดกระดาษเช็ดตูด โอเล่ฮอน นอนกับเมียไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงกระทิงแดงสักขวด ปวดเมื่อยเมื่อใดใช้ทิฟฟี่นะจ๊ะ เชิญรับฟังรับชม ตามอำเภอใจจ้า
โอเค ตอนนี้เรากำลังออกไปนะครับ ไปซื้อ โชว์นะครับ โชว์ก็คือชิคโชว์บ้านเรานั่นเองนะชิคโชว์นะจ๊ะ ซื้อมาทำอะไรนะครับ ก็ซื้อมาทำเครื่องจิ้มนะครับ ปูขนนะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนการในทำพิธีกันอีกทีนะครับ ว่าทำยังไงนะตอนนี้ไปซื้อโชว์ก่อนนะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มี ปูขนนะครับผม
頭先
ปูขมสดสดปูขนไม่ได้ปูขม <laughs> ปูขนนะครับผม
唔知啊，
เดี๋ยวจะเจาะ
你睇下，
เดี๋ยวจะเจาะลึกวิธีการ
我要大嗰啲塊鋪大
ทานกินยังไงนะครับ
大少少，好似洗面嗰啲得唔得？
นี่
走嗰隻。
ว้าเก๋ตายจ้ะตัวใหญ่นะ
有啲人㗎。
ถงไพ่นี่หรอยไพ่นี่หรอยไพ่唔同醒定唔同ไพ่個嚟㗎。
大細隻嘅問題。
大細隻。
別別嗰啲新鮮嘅啦。
นะครับส่งมาถึงบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้
唔係我啲friend 就應該今晚食㗎啦，所以可以。
เดี๋ยวจะเจาะวิธีการ ทานกันนะครับว่าทำยังไงมานะครับผมปาร์ตี้ ปูขนของเราเริ่มแล้วนะครับผม ที่แช่ไว้อยู่ในตู้เย็น นะ อันนี้เอามาละบางส่วน นี่เลย นะครับ ปูขนของเรา นี่เองนะจ๊ะ เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนนะครับ วิธีการนะครับเรามาคุยแนะนำกันนะครับ ขั้นตอนการทำปูขน นะครับอันนี้เลย นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปล้างก่อนให้เรียบร้อยนะครับผม แม่บ้านใหญ่ไม่ใช่แม่บ้านใหญ่นะครับกุ๊กใหญ่นะครับกุ๊กใหญ่ของเรานะครับ import มาจาก <laughs> สลานเฮโย
วันนี้เกาหลีไง
นะครับ import มาจากไทยแลนด์นะครับนี่ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำไงเอ่ย ล้างใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ มาต่อกันนะครับตอนนี้เราต้องล้างปูให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ ขัดให้มันรู้สึกซาบซ่า <laughs> ขัดให้มันซาบซ่านะครับผม
เหลือตัวพูด
<laughs> มันจะได้ตื่นตัว
โอเค
นะ
จะได้สดๆใช่ไหม
อันนี้นะครับของเราออกมากี่ตัวเอ่ย
8 ตัวค่ะ
8 ตัวโอ้โหเลขมงคลฮ่องกงเลยนะครับ8 ตัว8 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 ตัวครับกินแล้วเฮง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  <laughs> นะครับอันนี้ ขัดให้เรียบร้อยนะครับ8 ตัว อันนี้ช่วงนี้เราก็จะทานนะครับปูมันจะเป็น ช่วงฤดูกาลแรกๆนี้นะครับก็จะทานเป็นปูตัวผู้นะครับปูตัวผู้ ปูตัวผู้เนี่ยนะครับตรงท้องมันก็จะเป็นเหมือนจะงอยจะงอยหน่อย นะ ถ้าปูตัวเมียเนี่ยนะครับตรงท้องมันก็จะกลมๆหมดเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปูขนนะครับปูขนหรือว่าปูก้ามขน นะครับหรือว่าบางที่เขาเรียกว่าปูเซี่ยงไฮ้ นะ ภาษาอังกฤษรู้สึกจะเรียกว่า Chinese Mitten Crab นะครับมาจากประเทศ จีน
ไอจ้ามาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตาย ไอจ้ามาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 
นะครับถิ่นกำเนิดนี่มาจากจีน จีนแผ่นดินใหญ่นะครับผม ที่อยู่อาศัยของเขาก็ตามทะเลสาบของจีนนั่นเอง นะ อยู่ในอุณหภูมิน้ำเย็นนะครับขั้นต่ำก็คือ ต่ำกว่า10องศาเซลเซียสเลยทีเดียว นะครับตอนนี้ก็ถิ่นกำเนิดก็มีบางทีก็ไต้หวันก็มีนะครับ ทะเลของฝั่งเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้
อ๋อ
อันนี้ไปถึงยุโรปแล้วนะยุโรปก็มีนะครับสวีเดนเบลเยียมอะไรต่างๆก็ตอนนี้ก็มีแล้ว
นี่น้ำตาลเจอแล้ว ไม่เอาที่แกะแล้วนะ
นะครับผม ไปถึงเนเธอร์แลนด์เลยทีเดียวนะครับ ฝรั่งเศสอังกฤษก็มีนะจ๊ะ แพร่กระจายไปเยอะเลยนะครับ
แค่นี้ใช่ไหม
อันนี้เราล้างให้เรียบร้อยนะครับล้างให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ใช้เวลาประมาณสัก15นาทีนะ
แผ่นนี้
ปกติก็สักประมาณ15นาทีนะครับนึ่ง นะครับในนึ่งในน้ำ
อันนี้ไม่ต้องล้าง
นึ่งหรืออบแล้วเนี่ย
ล้างเลยนึ่งจ้ะ
นึ่ง แม่ครัวใหญ่ของเราบอกว่านึ่งนะครับต้มน้ำไม่เดือดนะครับตอนนี้ต้มน้ำอยู่นะครับต้มน้ำไม่เดือดเสร็จปุ๊บ
ล้างด้วย
แล้วก็วางลงไปนะครับมันจะมีตะแกรงนะครับก็นึ่งไว้สัก15นาที อันนี้ใบอะไรครับผมคุณดาว
จีโซหยิบคล้ายๆใบไอ
จีโซหยิบภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเมื่อวานก็รู้สึกจะถามอยู่ เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
จีโซหยิบนะครับ
ใบงาเหรอ
ไม่ใช่ใบงา
ไม่ใช่ใบงา
ใบ
กวางตุ้งเขาเรียกว่าจีโซหยิบ
คล้ายๆยี่หร่า
ยี่หล่า
โอ้ใครยี่ละ
นะครับคล้ายๆยี่หล่าแต่ไม่ใช่ยี่หล่าอันนี้ยี่อะไร
เอาวางงี้ใช่ไหมสถาย
20 20 20 20ฝาจีน
20 20โคใหญ่บอกคล้ายๆยี่หล่าแต่มันเป็น20ไม่ใช่ครับเดี๋ยวก็10 20 30 40 10 20 30 40
ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมีบัตร30
10 20 30 40
ว่าเจ๊งสองเขาสองครั้ง
ไม่ออก
นี่สมองไม่ไปนะครับยังแม่ครัวของเรายังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับผม
ไม่เป็นไร
ยังไม่เติมน้ำมันเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวแม่ครัวเราก็จะไหลลื่นนะครับไหลลื่น
水啦又
นะครับผม
มันมีเยอะแยะ
ภาษากวางตุ้งเรียกใบอะไรนะ
นั่นแหละโอเคละสีโซหยิบ
โอเคละ
จีโซหยิบ จีโซหยิบทำไมถึงต้องวางลงไปครับผม
ไม่ให้ไอ้เขาเรียกอะไรนะ หนึ่งขิงดับคาว
ดับคลาวนะครับดับคลาว
สอง แล้วก็ไอ้ใบนี้เขาเรียกอะไรนะจะได้ไม่ต้องแบบว่าร้อนในมากหรืออะไรสักอย่าง
โอเคละ
วางลงไปแล้วก็มีขิงด้วยนะครับดับคาวนะครับให้มัน
วางขิงดับ
เขาเรียกว่าหยินหยางดับความร้อนในนะครับ
ถูกต้อง
ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับรอน้ำเดือดแล้วก็เอาลงไปในหม้อสักกี่นาทีดีครับผม
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ
15ว่า20
15 20
ปกติที่มาตรฐานคือ15นะครับดูที่ว่าปูตัวเล็กตัวใหญ่
ใช่ เพราะว่าเราซ้อนสูงไง
เราซ้อนสูงแล้วก็ประมาณ 20เนาะ
เราซ้อนสูงประมาณ20
ของเรา20อ๋อมาจากยี่หล่า20นี่เองเหรอ
20โอ้
เดือดแล้วนะครับผมเอาปูลง โอ้ลงเสร็จปุ๊บ ปิดเลยใช่ไหม ปิดเลยเดี๋ยวรอจับเวลานะครับ15 นาที
15 นาที อันนี้50
15 นาทีถึง20 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาทานปูกันนะครับ ไหนไออีโต้ตัวนั้นอยู่ไหน
โต้ตอโอโตโตเอกโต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 ้อะ เดี๋ยวพิมพ์ออกมาดูดีกว่า
มาได้แล้วนะครับผม
นี่นี่
เมื่อกี้ภาษากวางตุ้งมันเรียกอะไรนะ
นี่ไง จีโซหยิ
จีโซหยิอีโต้เรียกง่ายกว่า
อืม อืม
อีโต้
อืม
อ่ะแล้วเดี๋ยวมันมาดูเครื่องปรุงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับช่วงที่เราระหว่างรอนะจ๊ะนะครับอันนี้ก็ชิคโชว์นี่เองนะครับชิคโชว์ชิคโชว์นะครับชิคโชว์ นะครับแล้วก็มี อันนี้นะครับขิงนะครับขิงตัดไว้เป็นเตาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น เตาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ก็ปริมาณเท่าไหร่อะไรไงเดี๋ยวมาดู แม่ครัวใหญ่เป็นผู้ คนใส่เข้าไปนะครับ <laughs> ลงทุนมาก
由佢啦，佢中意
โอ้เมโอ้เม
我啊，係啊，佢中意咪我仲問佢，得㗎啦，我唔斬啫嘛，嚟嚟嚟，倒落去就得啦，等佢哋多多兩
อร่อย
啲蟹食得啦。
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาน้ำจิ้มได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กินปูโอเคบ๊ายบาย ก็ตัดขาไปนะครับ ตัดขาไปก่อนนะครับ ตัดขา ตัดขา นี่ตัวผู้นะครับตัวผู้สังเกตได้มันจะเป็นเดือยๆอย่างนี้นะตัวผู้ นะตัวผู้มันจะเป็นเดือยๆเป็นเหมือนดอๆนะตัวเมียมันจะกลมๆเป็นโหนกๆอย่างเดียวจบตัวเมียตอนนี้ช่วงฤดูต้นฤดูหนาวนี่เขาจะกินตัวผู้กัน นะครับเราก็ ตัด กล้ามมันออกมา โอเค แล้วก็แงะกระดองมันออกมาโอ้ ก่อนนะว้าวไข่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ส่วนที่กินไม่ได้นะครับตรงนี้เลย ตรงนี้จะมีที่กินไม่ได้นะครับ เนี่ยหน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะครับ กินไม่ได้ นะครับ กินแล้วมันจะแสลงนะ นี่ก็ไข่มันนะครับแล้วก็มีนี่อีกทีนึงอาจจะจริงต้องแกะกระดองออกไปก่อน ไม่ใช่กระดองนะผมพูดเล่นนะแต่เป็นจุดสังเกตสำหรับตัวผู้ แล้วก็มีนี่ ว้าวโหแจงโหแจงโอเคแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย
咧你要擺2日，
พี่หายโฮโมเซก
但係咧
โฮเซก
我平時天氣熱咧，
พี่หายโฮโมเซก
所以我就劈落去
โฮเซกโกโก้ที่หายโฮโมเซก
好好食，
真係好食
我好憎㗎。
โหเสกแปลว่าอร่อยนะครับอร่อย
ของไทยมานะ
ฮะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยมากๆเขา
อร่อยมาก
มองนี่มองนี่พี่
บินเขาบินเขาบินแจกเขาบิน
ๆอร่อยมากๆ
อร่อยมากๆนะครับภาษาไทยพอได้นะครับพอได้ก็ได้เท่านี้แหละครับ
เก็บห้องกลับบ้าน
จากที่เราแกะกระดองเสร็จนะครับ เราก็มากิน
ลงเครื่องไม้หมดเลยเด็ดสุกแล้วอะครับ
แล้วก็ตัดขากินที่ขานะครับ ดูเนื้อกินเนื้อ
จะได้หมูลงครับ เอาหนูก็กินใส่
กินหมดนะครับกินหมดทุกอย่าง
ที่หนูเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นกิน
นอกจากกระดองมัน
ลงอะไร
อันนี้ของผมนะครับเหลือแต่ซากนะครับ จริงๆแล้วยังต้องกินต่อนะครับ
都幾好味喎！
ก็กำลังถ่ายอยู่ก็เลยไม่ได้กิน
你收手呢個香港
เดี๋ยวเราต้องมาตัดขามันนะครับ ตัดขากินเนื้อ
อ๋อคนหนึ่งหมู
นี่
好味。
ครับตัดส่วนนี้นะครับ แล้วก็ จิ้มมันจะมีเนื้ออยู่ด้านในนะเนื้ออยู่ด้านใน
哦，你有冇想飲啊？
唔係啊，
你可以你飲俾我哋睇佢嗰個邊個餐廳2號飲水？
พี่โรดกินไหมเนี่ย ยำสาหร่ายอะ
อ๋อมีมี
一陣間要再玩啊！
อ๋อเบคอนนะครับเดี๋ยวป้า
จีนอะ
個個都有份。
เบคอน
ลอง
เหรอ
我林都識玩。
เทวิโรดต้องลอง
เนี่ยไม่มีพอมาเดือดแล้วก็ไม่มีคนกินเนี่ยเห็นป่ะพี่โรดก็ถึงปิดไง
佢有睇你哋玩。
เพราะมันเดือดเร็วมาก
睇開YouTube 咪知咯。
我臨尾都睇㗎啦，
เตานี้กี่ซื้อมาอะไรครับ
我乜300กว่าเหรียญพี่
ขา
เอาเหรอ
1,000 กว่าบาทบ้านเราครับ
รวมค่าส่งแล้วนะขอบคุณมาก
唔係好咩啊？其實
อ๋อ
เลย
แต่นี้ก็
呢個啊，呢個啊，食呢邊啦。
จะไว้ที่บ้านตี้แหละเผื่อตี้อยากกินก็เอาไปเลย
ไม่เลยไม่ต้องเลย
ไม่ที่บ้านไม่มีที่เก็บ
ไม่ที่บ้านมีอีก
等我呢個
มีแต่มีเล็กกว่านี้ไง
再等一陣，唔該，托托。
เอาเหรอ เอาเล็กมาน่าจะดีกว่านะ
啊，OK 啦，
ไม่อันนี้แหละ
โอ้ยตี้
係
คือ
ชอบตัวใหญ่บางทีเพื่อน
啦係啦係啦。
ปาร์ตี้ประจำจ้ะ
มา
แล้วกีไม่ใช้จริงเหรอ
มีเอาไว้เลยตี้มีอีกของเรามีเล็กมีเล็กมีเล็ก
ไม่ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องห่วงที่
นี่
แซวเล่นแซวเล่น
บ้านมีทุกอย่างของโถโป
เหมือนกัน
ยกเว้นถุงยาง
ถุงยาง
เฮ้ยถุงยาง
呢個
ไอ้ถุง
ส่ง
冇，呢個兩。
ยางมันมีโถโปป่ะ
ไม่รู้
โอ้ยไส้กรอกก็มี
อ๋อ
แหมตี้
ตี้ลองสั่งดิลอง
ฮะ
ตี้ทำเป็น innocent นะไม่รู้
พิมพ์ลงดู ได้ยัง
เออตี้ไม่รู้เรื่องถุงยาง
สียังไม่ได้
ตี้รักเดียวใจเดียวสดตลอด
สดนี่คือไม่ใช่
哇！嗰個正啊，嗰個就係。
กี่เพิ่งอะมา
อร่อยไหมครับน้องท็อป
นี่ยังไม่ได้ปรุงนะอยากจะลงก็ลง
อร่อยมากเลยครับ
ยังไม่กินเลยนะ
เอง
ไม่กินครับ แล้วบอกอร่อยโห
นี่มือ
โอเค ขั้นตอนกินแบบลึกซึ้งนะครับ
ลง
นี่เลยคุณนายดาวสาธิตการกินเปลือก
ขามันก็จะอย่างนี้ นี่ก็กินแล้วก็ใช้ช้อนตัก
睇色睇顏色就得㗎啦。
ถ้ากล้ามนะกล้าม
最緊要係我嘅。
เราต้องตัดอย่างนี้
นี่
บนและล่าง
จะสุกนานหน่อยนะเขาให้มันสุกแล้วค่อยกลับนะลูก
แล้วมันจะไม่โดนขนมัน และมาเป็นกล้ามเลยค่ะ
ว้าวเนื้อขาวๆนะครับ
สีใหม่อะแล้วดูแล้วดูรู้เลย
ตัดกับรู้ เนื้อขาวตัดกับมือจะเสียบ
แอนผู้กำกับดีไหมเนี่ย แม่เขาเรียกผิว
นี้ของดาวใช่ป่ะแก้วนี้
นี่เขาเรียกว่าผิว แทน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 
ผิวแทน
ใช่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 ดำมาแทนขาว
อะไร ดำมาแทนขาว รู้สึกตรงปูมันจะมีอะไรที่กินไม่ได้นะคุณดาว
ไอเขาเรียกว่า
ก็จับ
ผีเสื้อหรือว่าเป็นดาวแต่เราดึงออกไปแล้วออกแล้วค่ะ
แกะไปยังแกะไปยัง อ๋อมันจะเป็นดาว
ใช่เป็นรูปคล้ายๆผีเสื้อจริงๆพูดตรงๆว่าเหมือนผีเสื้อมากกว่า
นะครับ
เหมือนกระจับอ่ะ
ดาว
มันจะอยู่ตรงระหว่างกลางเนี่ยนะครับ
เหมือนกันจับนักมวยอ่ะ
อยู่กลาง เขี่ยออกนะครับเขี่ยออก
น่าเกลียดมาก พูดจะเห็นภาพเลย
ทรงมันจะคล้ายกระจับใช่ไหม ก็กินไปแล้วมันเป็นไรกินแล้วเป็นไร
ผีเสื้อ มันจะเหมือนเมา
อ๋อมันเหมือน
เมา
มีพิษเล็กๆกินแล้วมันจะเมาๆนะ
เมา
เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืนคนเข้ามาทักทายก็ได้แต่
โอเคครับผม งานเลี้ยงปูขนของเรานะครับงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับผม ก็ขอกลับลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วมี EP หน้านะครับมีอะไรดีๆสนุกสนานเดี๋ยวเราไปลองติดตามกันดูนะครับ บ๊ายบาย Bye.
อย่าไปจากฉันตอนนี้ ถ้าฉันไม่มีเธอ ให้อยู่ กับการที่ต้องเสียเธอไป ถ้าปล่อยให้อยู่ตรงนี้ไม่มีเธอฉันคงขาดใจ